บรรยากาศวัดบางคลาน
ไม่ไกลนะจริงๆ
บรรยากาศวัดบางคลานครับพี่น้อง เขามาเที่ยววัดบางคลานครับ
พูดได้
ไหว้พระเสร็จแล้วมาเบิ่งน้ำ
เคยบอก
บรรยากาศ นี่
ก็หนูรู้สึกได้ว่ามันนกนี่แค่นี้ไงรูปตรงนี้ไปไหน
มาถึงแล้วครับ นี่ครับผม วัด
นี่แหละ
มาแล้ว จะพาดูน้ำ เอ้าไม่มีเหรอตรงนี้ ตอนนี้คณะ แม่น้ำเอ้ยอยู่คนละฝั่งอยู่ฝั่งนู้น
ถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายรูปตรงนี้
นี่ครับบรรยากาศ วัดบางคลานหลวงพ่อเงิน
ถ้ามันสวยอะถ่าย ตรงไหนตรงไหน
ภาพรวมๆครับผม
ลงไปตรงนู้นดิอ่ะ
ภาพรวมเก็บ ภาพบรรยากาศ เด็กสองคน
ข้างล่างก็ย้อนแสง
บรรยากาศวัด บางคลานหลวงพ่อเงิน กราบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ดูบรรยากาศ แม่น้ำก่อน ต้องไปทางนู้นก่อน เฮ้ย นู้นก่อน มะม่วง ลูกใหญ่มากมะม่วง ยอดเลยมะม่วง ต้นใหญ่มาดิ